โอ้ยแห้งกรังไปหมดเลยลูกเอ้ย อย่าตายนะลูกนะว้ายทำไมปีนี้มันร้อนขนาดนี้เนาะ เออ แบบนี้เนี่ยทางอีสานนี่ฟ้าฝนจะเป็นยังไงบ้างก็ไม่รู้อ้าว ใครไลน์มา อ่ะโทรหาเลยแล้วกัน
สวัสดีครับผู้ใหญ่เต้
เป็นยังไงบ้างโอ้โหปีนี้แล้งเหมือนปีก่อนๆไหมเนี่ย
ปีนี้ฟ้าฝนมาช้าจักหน่อยครับแต่ก็บ่เป็นหยังเพราะว่าทางบ้านของเฮาเนี่ยมีน้ำอ่างจากห้วยสมอทบเอามาใส่ในหมู่บ้านนี่ใส่เบิดหมู่บ้านเลยครับ
ไผว่าเมืองอีสานแล้งสิจูงแขนเพิ่นบางเออเบิ่ง น้ำอ่างไหลอยู่จนจนมันสิแล้ง บ่อนจังใดเอ้ย ไผว่าเมืองอีสานนางอยากจูงแขนเพิ่นมาเบิ่ง วัฒนธรรมยังโจโกมันสิห่าง บ่อนจังได
ชาวตำบลดินจี้ดีใจที่ท่านกำนันบุญศรีเพิ่นได้ถวายฎีกาขอพระราชทานอ่างเก็บน้ำตรงนี้มา
เป็นเวลา ยี่สิบสอง ปีแล้วเนาะที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในขณะนั้นนะครับทรงพระอิสริยยศเป็นสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารได้เสด็จทรงเยี่ยมนะครับราษฎรชาวตำบลดินจีแล้วขณะนั้นก็มีพระราชดำริ ให้กรมชลประทานพิจารณาจัดหาแหล่งน้ำช่วยเหลือการเกษตรราษฎรตำบลดินจีกรมชลประทานก็สนองพระราชดำริโดยพิจารณาก่อสร้างอ่างเก็บน้ำห้วยสมอทบขึ้นมีพื้นที่ส่งน้ำรวมทั้งสิ้นประมาณ หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบ ไร่เราก็ได้รับความร่วมมือจากเกษตรกรเพื่อการบริหารจัดการน้ำแบบมีส่วนร่วมนะครับก็ทำให้การใช้น้ำของอ่างเก็บน้ำแห่งนี้มีประสิทธิภาพสูงสุด
ทรงดำเนินติดดิน รู้ความเหนื่อยก็เหมือนเช่นใครๆทรงงานอดทน เพื่อปวงชน ภาระนั้นมากมาย
แต่สมัยพ่อแม่เฮามันฝนตกมาลงมาน่ะน้ำไหลถิ่มเมิด ฮอดยามหน้าแล้งก็แล้งสุดๆอีหลีนี่
ถือว่าโครงการในหลวงเพิ่นนี่ให้พวกเราได้มีชีวิตขึ้นมาอีกหลายในน้ำมีปลาในนาก็มีข้าวขอบคุณทั้งท่านในหลวงเพิ่นหลายหลายเด้อครับ
ร่วมถวายความจงรักภักดีโดย กระทรวงมหาดไทย